อย่าสั่นอย่าสั่นเพื่อน หัวหน้าจริงก็ เอาโคตรเบ้า เฮ้ยคุณอย่าซีนะบอกก่อนเลย ทำไมเลือดเขาไม่ขึ้นน่ะ คุณมันตามหนู ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ต้องก็ได้ เอาไปไหนไปไหนไปไหน
เอา
ไปไหนไปไหน <laughs> หัวหน้าถอยแล้ว มันถอยไอ้นั่นอะ
ไทยผมจะได้ไหม
โอ้ยติดติด <laughs> มันกำลังวิ่งมาปะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาไปไหน <laughs> หัวหน้าถอยนะทุกคน ไม่ใช่เราถอย ไปไหน